สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
โอ้มา
สวัสดีครับ
โอ้โหเราเจอทีม จากที่ไหนเนี่ยโคราชนะทีมโคราช
อ่าสวัสดี ครับพี่น้องแฟนเพจและก็ เอฟ ซี ทุกคนบ้านบารมีบ้านน้องนุ่งเนชนกนะครับ
อ่า นี่
ที่คืนนี้เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานศรรักเพชรวิเชียร
อ่า
ลิเกดีเมืองโคราชขอบคุณแม่แม่
เนี่ ย
เอฟ ซี ทุกคนนะครับในด้อมในตอตอนะครับที่ให้กำลังใจเรากับศิลปินทุกคนนะครับผม
อ่าพี่ต้อมมาพี่ต้อมกันอ่า
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับแรงสนับสนุนนะครับไม่เคยขาดเลย ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่รอบกี่หนก็ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
ครับ
อ่า
ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับไม่ต้องรักมากครับรักน้อยๆแต่ยาวนานเหลือเกิน
นี
ขอบคุณครับ
่ ครับเอาไหนเห ไหนเหเป็นไงบ้างวันนี้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณระบบตุงด้วย ขอบคุณพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจพวกผมนะครับทีมงานศรรักเพชรวิเชียรขอบคุณมากครับสนุกมากครับหน้าเวทีครับผมมีโอกาสหน้าได้เจอกันอีกก็อย่าลืมอย่าเพิ่งทอดทิ้งพวกเรานะครับกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณเฮียหมูด้วยนะครับนายเหคนโคราชครับ
อ่าเอา ว่าผู้กองจะกลับเลยปะเนี่ย
ครับผมกลับเลยเฮียหมูกลับเลย
เอาพี่ต้อมนิดนึงพี่ต้อมนิดนึงพี่ต้อมเอ่อเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยข้างในเผื่อคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มปิด
ครับผม บรรยากาศ บรรยากาศ
แสดงวันนี้แสดงเรื่องอะไร
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยบรรยากาศในงาน
เป็นไงหนู
หนาวครับ
หนาว
แอร์เย็นเชียบเลย
เออหลายคนออกมานั่งนอกแล้ว
แอร์เย็นเชียบเลย
คนแบบนี้หนาวไหม
หนาวครับ
หนาวจริงหนาวเหรอโอ้โห
หนาวหนาวหนาว ยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งหนาว
นี่ยิ่งใหญ่ยิ่งหนาว
ก็ไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งใหญ่ยิ่งหนาว
วันนี้วันนี้เล่นเรื่องอะไรสำหรับคนที่ไม่เข้ากลุ่มปิด
อ่าสุดแค้นแสนรักครับ
แสนรัก
อ๋อตุ๊กแกแสนรักอันนี้เล่นเป็นบทอะไรเนี่ย
ผม อ่าเป็นเป็นโกงครับเป็นโกง
พระเอกไง เอกเกิล เล่าเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยเรื่องราวสนุกไหม
ก็สนุกครับในท้องเรื่องที่น้องแนทลุงฟ้ากำกับการแสดงนะครับคืนนี้สนุกครับเป็นเรื่องใหม่ๆแล้วก็ฮาผู้ชมชอบนะครับเราก็ขอขอบคุณด้วย
อืม
ขอบคุณผู้ชมด้านหน้าเวทีแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางหน้าจอที่ซื้อกลุ่มปิดเข้ามาชมนะครับ
อ่า อืม
ครับก่อน จากลาจากกันนะครับเดี๋ยวขอ อวยพรไปก่อนสักหนึ่งกรอนนะครับท่านผู้ชม
นี่ เอาเลยเว้ย
เตรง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 
เตรงเตรงเต รงเตรงเตรงเตรง
เอาสักหน่อยอ่ะ
เตรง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 
เดี๋ยวพี่ต้อมฝากงานตอนท้าย
ขอบคุณครับ
นี
ก่ราบขอบคุณ ที่ การุณ ลูกหลาน
โอ้ยอ่อนน่าดู
โอ
<laughs> อ่อนน่าดู
้
ยกมือขึ้นไหว้ ท่านให้รางวัล รักเรา นานๆเถิดนา
นี่
ขอบคุณย่ายายชายหญิง ที่ท่านมีติ้ง เมตตา
เต้
เอ้
เอากันหน้ากันหน้าเต้
ยน่ารักอ่ะเออ
โอ้น่ารักน่ารักนะ
สุดยอดแล้วสุดยอด
ขอบขอบคุณมาก
สุดยอด
แล้ววันนี้สุดยอดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้มีอ้อนนะอ้าวสุดท้ายพี่ต้อมฝากงานงานหน้าเราวันที่เท่าไหร่นะ
อ่างาน อ่าจะถึงนี่ก็วันที่เก้าครับวันที่เก้าที่โคราชนะครับที่ขามทะเลสอ
วันที่เก้า อ่า อ่า อ่า
อ่าวัดบึงสมบูรณ์ใครอยู่ใกล้ๆนะครับ
อ่า
รีบไปครับรีบไป รีบไปก่อนก็เลยไม่ก็ได้นั่งหลังอีกนะ
ใช่ครับ
แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ด
เพราะว่าโคราชนี่วัดแตกทุกที่นะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็
โอ้
อ่า
ครับ
จังหวัดกาญเลย
แล้วก็งานใหญ่งานหนึ่ง
วัดแตก งานใหญ่เลย
อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
กี่โมง
อ๋อ
อ่าสอนสอนรักก่อนวันที่
ต้อง
เขา
ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองก็พบกับลุงฟ้าบารมี
เขาเรียกว่ามหกรรมโรงลิเกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณนะฮะทีมนี้นะครับเดี๋ยวนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมผมลาผมต้องไปตั้งด่านนะครับผมขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ